ตัวนี้ทดสอบเครื่องของคุณยุพยงจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการต้องไล่ย้ำเสริมตะกั่วทั่วทั้งบอร์ดเลยนะครับ อาการยอดฮิตของเครื่องค่ายนี้นะครับ อบตะกั่วมาบางมาก เวลาใช้งานไปเนี่ยมักจะเจอ error แปลกๆ แล้วก็เจอ ว่าอยู่ดีๆเครื่องเสียเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากกระบวนการผลิตทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้พูดได้นะ เครื่องไม่ได้ตีแบรนด์ไหนนะครับ อบตะกั่วมาบางมาก เวลาบางเครื่องบางรุ่นนะครับ แค่กระแทกนะ แค่กระแทกจากการขนส่งมาเนี่ย บางคนซื้อมาใช้งานยังไม่ได้ตั้งแต่วันแรกก็มีเสียก็มีพังแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ก็ตอนนี้เครื่องทำงานปกตินะครับ นี่ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยไม่มี error ใดๆ นะ ฝั่งแผงก็ป้อนเข้า สามร้อย โวลต์ นี่มีกระแส สองจุดห้า แอมป์นะครับ โหลดอยู่ประมาณ พัน วัตต์นะ ทำงานร่วมกับฝั่ง Battery ทดสอบมาสักพักใหญ่ๆ ชั่วโมง สอง ชั่วโมง เครื่องก็รันได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าส่งมา สาม ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่กำลังทดสอบอยู่นะครับ สนใจติดต่องานซ่อม ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า สี่ สาม นะครับ